ครับก็กลับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANZA Channel เดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะทำ วิดีโอแบบอันเนี้ย ตัดต่อแบบ ลงเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็ลงทุก น่าจะได้อยู่ แต่ได้มันจะใช้กล้อง โทรศัพท์ถ่ายนะ วันนี้พี่จะมีแอป เกมมาแนะนำ ก็เป็นเกม Joker แปดแปดเก้าเก้า แซด ดอท คอม นะครับ
อะไรนะอ่านว่าอะไรนะ
ฮะ
ว่าอะไรนะ
ตัดต่อวิดีโอ
ฮะ
ตัดต่อวิดีโอ
ไม่เป็นไร
ลง YouTube
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร
พี อาร์ Adobe ถ้ามีคนแบบ กด Subscribe เลยพันคนอ่ะแล้วมีคนดูใช่ไหม แล้วจะ มี จดหมายมาว่า คุณ ได้รับการเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัว เราจะได้เงินเดือน ถ้ายังตามนี้เดือนละ หกร้อย ให้ทำ YouTube ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบยอดวิวเยอะๆ สัก พันสองพัน คนติดตามอ่ะ แล้วมีคนดูสัก ห้าพันหกพันหรือหรือว่าหมื่นหนึ่งอ่ะ
แล้วจะออกจากเกมออกไงวะเนี่ย
ถ้ามีคนดูประมาณหมื่นหนึ่งนี่ จะได้คลิปนั้นคลิปละ พันกว่าบาท ถ้าเราทำ อาทิตย์ละ เดือนละ สี่คลิปห้าคลิปหกคลิปอ่ะเจ็ดคลิปก็ได้ ก็ได้เดือนหนึ่งตกอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่หมื่น ได้อยู่ เห็น YouTube เขาทำกันอ่ะไอช่องนั้น เงินเดือนเป็นแสน ทำธุรกิจส่วนตัวอีก แจ๋ว แล้วก็ อย่าลืมไปโหลดกันเลยนะครับ อย่าลืมมาจากช่อง NANZA Channel นะครับ มี confirm จาก True Wallet นะครับ แล้วก็มีแอดธนาคาร เอส ซี จี คือไทยพาณิชย์นั่นเองครับ เล่นแล้วได้เงินจริงนะครับ พี่ถอนมาแล้วครับ โอเค แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ